ครับสวัสดีครับนี่เจอใช่ไหมครับมันนี่นสทางการ ซ่อมแซมหรือเปลี่ยนนะฮะลูกบิดประตูนะครับประตูบ้านไม้นะครับมีปัญหา เปิดไม่ได้นะครับ อาการล็อกได้แต่เปิดไม่ออก ตัวนี้ ตัวด้านในนะครับเนี่ย แล้วก็ตัวนี้มันไม่ยอมเลื่อนนะครับ หักหรือมันหลุดหรือว่าไงหรือมันค้างนะครับ ตัวแม่ลูกดอกกุญแจจะอยู่ด้านฝั่งโน้นนะครับตัวนี้ด้านใน เดี๋ยวดูกันว่าถอดทันไม่รู้ แต่ตัวนี้มองเห็นมี นี่อยู่นะฮะ เกี่ยวปล่อย2ตัว เป็นบานไม้น่าจะเป็นไม้สักนะตัวนี้ ลองขันตัวนี้ก่อนไม่แน่ใจออกตรงนี้หรือเปล่านะรุ่นนี้ ขายออกก็น่าจะออกนะ ยังไม่หลุดเลย น่าจะต้องหมุนออกเลยนะครับ แล้วก็ดึงขาเขาเอานะครับ แต่ปล่อยเขาน่าจะยาวอยู่เนาะยาว นี่ แบบว่า ล็อกบ้านตัวเองแล้วออกไม่ได้ไง <laughs> ออกจากบ้านไม่ได้นะครับ
เนี่ยออกได้เราจะกรอกน้ำอยู่แล้วปีนกระได
ระวังด้วยนะครับ
ปีนตรงนั้นขึ้นเลย เพราะลูกเนี้ยหาไม่รู้ซ้อมเขาอยู่ตรงพวงไหนหาเขาแบบไม่เจอ
ถ้า พูดง่ายถ้าใครเสียก็ พยายามเปลี่ยนก่อนนะครับ <laughs> ไม่งั้น ออกจากบ้านไม่ได้นะ ดีนะนี่เป็นประตูห้องครัวเฉยๆนะ
ใช่ไม่ได้ใช้
นานๆเปิดทีนะครับ จะเป็นประตูห้องประตูบ้านเลยแย่เลย โอ้ตัวนี้ยาวเลย น็อตยาวนะ
อยากดู
ประมาณเกือบ3 นิ้ว2 นิ้วครึ่ง3 นิ้ว3 นิ้วได้ อ๋อออกนี่เลยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวอ๋อไอ้นี่มันหลุดหรือเปล่านี่ ขาตัวนี้นะฮะเนี่ย
เดี๋ยววันนี้จะไม่ล็อกมันแล้วอย่าล็อกแล้วเปิดไม่ได้
เดี๋ยว เหมือนมันหลุดนะ เดี๋ยววานแม่บ้านไปรับไอ้ตัวแม่กุญแจฝั่งนู้นนะมันจะหล่นครับ เอาอันนี้ออกกัน นี่นะอันนี้บิดได้แต่มัน ต้องปีนออกทางนี้นะ เดี๋ยวจะหล่นนะดูกันเผื่อมันจะเกาะเกี่ยวได้นะฮะ เดี๋ยวต้องลองมาประกอบข้างนอกดู ดึงไปเลยพี่โอเค ตอนนี้หา ปลดล็อกตัวนี้หรือเปล่า นี่ออกยังไม่ออกอยู่เลย เดี๋ยวนะ ตัวเตะ เดี๋ยวหาวิธีกันเดี๋ยวนะ ต้องตัวนี้นะต้องขยับตัวนี้ นี่นะ เหมือนตัวนี้มันติดนะตัวนี้ เรือนนี้ โอเคเปิดทางไหนนะ ติดประตูอะไรวะ
เปิดแล้วแหละ
อ๋อผัก โอเคนี่ สลักตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวลองหยอดน้ำมันดูก่อนนะ เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวแกะนี้มาดูแล้วหยอดน้ำมันดูกัน โอเคครับตอนนี้ค่อยๆเลื่อนออกมานะครับ เดี๋ยวแม่บ้านพอมีน้ำมันอะไรป่ะ
มี
มันเป็นสนิมหรือเปล่า
เดี๋ยวกันเราเปิดถึงกันนะ
เปิดเลย
เปิดให้มันล็อก
เดี๋ยวแป๊บนึง เปิดไปกัน เดี๋ยวหยอดน้ำมันดูกัน
นะ
ครับ มันฟิตด้วยมั้งตรงนี้มันโดนบีบด้วยไม้มันบีบด้วย
เนี่ยมีลูกเนี้ยใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่างี้นะ อะไรเดี๋ยวค่อยลอง เราใช้พวกโซนิกนะครับ ฉีด ฉีดให้ชุ่มเลยนะ มันหลายปีแล้วเนาะ30 ปีแล้วมั้งเนี่ย ไม้มันบีบด้วย โอเค ล้างให้เขาลื่นนะไม่ใช่อะไร นะครับแล้วก็ฉีดเข้าตรงด้านหน้าเขาด้วยนะ ฉีดให้หมด ก็เรียกว่าใช้คุ้ม ไม่รู้ฉีดให้หมด มีน้ำยามีน้ำมันหล่อลื่นดีที่สุด ใหม่นักทำกุญแจไปแล้วตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวประกอบเข้าไปลองแล้วก็เดี๋ยวลองกุญแจเทสดูก่อนนะครับรอดหรือไม่รอด ถ้าไม่รอดก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ลองดูก่อน ล้างน้ำมันแล้วน่าจะดีขึ้น จากการทดลองนะว่ามันไม้มันบีบนะครับ เดี๋ยวต้องคว้านไม้ตรงกลางหน่อยนะครับ มันเนี่ย มันโดนบีบระหว่างกลางนะ ปกติต้องดันได้สุดนะฮะ อากาศมันเย็นแล้วไม้มันบีบเข้า ถอดมาใหม่ครับตัวนี้ น่าจะล็อกกับตัวนี้นะครับนี่ นะ ตัวนี้ต้องกดเข้าล็อกนี่ตรงนี้ ว่าจะไว้ดันแล้วตอนนี้มันโดนบีบหนักมันก็เลยดันไม่ไหว เลยหลุดออกนะครับ ครับตัวนี้ก็นี่นะครับ ดันกันละ ล็อกละ ก็จะล็อกตรงนี้พอดีนะครับคราวนี้เวลาเปิดต้องเปิดใช้กุญแจ หรือว่าหมุนตรงนี้นะเปิด ตอนนี้ก็ใช้ สี่แฉก นะครับ ลองเลื่อนเข้าเลื่อนออกกัน โอเค ปิดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ช่างไงต้องคว้านไม้ตรงนี้หน่อยนะครับ หาสว่านมาคว้านเมื่อกี้มันบีบไปนะครับ มันเลื่อนไม่สะดวกโอเคครับทีนี้ก็ใช้หัวเจดีเล็กนะครับคว้านหน่อย เป็นไม้นะฮะ พอดีใส่เมื่อกี้แล้วเขาบีบนะครับ คว้านให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยไม่ให้ฟิตมากเกินไปโอเคครับคว้านแล้วนะครับให้มัน หลวมๆประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะ ดันไม่สุดนะฮะต้องบิดงอตัวนี้ลงมากันก่อน ต้องใช้ สี่แฉกนะครับ ปลดล็อก ตัวนี้มันยาวรอบนี้ อ๋อตัวนี้เด้งอยู่ เดี๋ยวตัวนี้สลักหมุนเนี่ย ปอกตัวนี้มันหลุดออกนะเมื่อกี้ต้องดันเข้าไปด้วย ว่าอยู่ทำไมมันยาวโอเค อ่ะจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคอันนี้ท่านี้ก่อน เราต้องหมุนตัวไอ้นี่ เมื่อกี้มันอยู่ตำแหน่งล็อกอยู่ใช่ไหมโอเคเราก็ต้องใส่ตำแหน่งล็อกเหมือนเดิมนะครับ ว่าตอนนั้นไม่ได้เปิดกุญแจอยู่
เปิดได้ใส่กุญแจได้ว่าตอนเย็นใส่กุญแจไม่ได้
อากาศเย็นๆแล้วจะมีปัญหาบางทีอ่ะทีนี้ก็สวมด้านตัวด้าน นอกเข้านะครับ โอเคตอนนี้ก็ต้องประกบตัวนี้นะครับ ให้เหมือนเดิมนะครับ วานแม่บ้านจับไว้นะจับไว้ ดันดันนะครับ โอเค ดันไหมนะ ผมจะใส่น็อตนะ ตรงก็ใส่น็อตนะครับ เล็งเอาก่อนเอามือขันก่อน โอเค นะแล้วก็ขันให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวค่อยเทสนะครับ สุดท้ายต้องแกะใหม่นะตรงนี้ต้องใส่ท่าปิดนะครับ ใส่ท่าเปิดไม่ได้เมื่อกี้ ต้องใส่ท่าปิด ท่านี้ก่อน เดี๋ยวประกอบใหม่อีกทีครับโอเคครับตอนนี้ บิดจากด้านในนะครับท่านี้ นี่นะ เอาล็อกลองเปิดครับ ใช้ประแจเปิดดูประแจใช้มันว่า
แจไม่เคยใช้ไง
แต่ปัญหากลัวกุญแจไม่แห่งมันในคราวนี้
มันหยอดมันเสียบได้ลูกเดียวอันเนี้ยคืออันเนี้ย
ครับ แต่มันไม่แห้งมันก็ปลดล็อกไม่ได้นะ โอเค
เนี่ยเพราะมันเขียนว่ากุญแจครัวนี่ไง
ตามหลักมันต้องบิดได้นะพี่
ประตูครัว แล้วก็ไม่เคยได้ใช้ไงเพราะเราไม่เคยเปิดด้านนี้ไง
โอเค ครับนี่หลายด้านในล็อกได้นะครับล็อกได้เปิดได้ กลัว
แต่ไม่เคยใช้
โอเคครับนอกจากประตูไม่เคยใช้นะครับตัวกุญแจนอกจากปิดข้างในเอานะครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับอาจจะไม่ใช่แม่แจงเขานะครับเพราะมันเดือยล็อกมัน <laughs> บิดไม่ได้เลย ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับสู้ๆครับเผื่อช่วยตัวเองนะครับในการซ่อมแซม สวิตช์ประตูนะครับ